วันนี้ครับเราจะพามาทำความรู้จักกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวใหม่ MSI Crosshair สิบหก HX AI นั่นเองฮะ ตัวนี้ฮะออกแบบมาให้เหมาะกับ content creator และสายเกมเมอร์อย่างแท้จริงฮะประสิทธิภาพและสเปคจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยเป็นที่ต้องการของเกมเมอร์หลายๆคนมาก เพราะว่ามันเนี่ยสามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้ และตัวนี้ฮะ MSI Crosshair สิบหก HX AI ตัวนี้ถูกออกแบบและมาพร้อมประสิทธิภาพที่สุดยอดมากฮะ เริ่มมาที่สเปคเลยฮะ มาพร้อมกับขุมพลัง ซี พี ยู Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า HX นั่นเองฮะ ซึ่งมาพร้อมกับ เอ็น พี ยู ฮะช่วยเร่งงาน เอ ไอ โดยเฉพาะ และการ์ดจอต้องบอกเลยว่าจัดเต็มอีกเช่นเคยฮะกับ NVIDIA GeForce RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop จี พี ยู RAM แปด จี บี จี ดี ดี อาร์ เจ็ด นั่นเองฮะ เล่นเกม Triple A หรือทำงานกราฟิกเนี่ยต้องบอกว่าไหลลื่นแน่นอนสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ และในส่วน แรมฮะให้มาถึง สิบหก กิกฮะ ดี ดี อาร์ ห้า อัปเกรดได้สูงสุดถึง เก้าสิบหก กิก ซึ่ง Storage เนี่ยเริ่มต้นที่ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Gen สี่ แถมยังมีสล็อตเสริมนะ Gen ห้า เพิ่มได้อีกด้วยนั่นเองครับ จุดเด่นนะคือต้องบอกว่าหน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว คิว เอช ดี Plus สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สีตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยต้องบอกว่าให้ความคมชัดและไหลลื่นแน่นอนนะ เหมาะทั้งเล่นเกมแล้วก็สายงานสร้างสรรค์อีกด้วยครับ ตัวเครื่องฮะเป็นสี Cosmos Gray ฮะดีไซน์เรียบเท่ดุดัน แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิโล คือต้องบอกว่าสายเกมเมอร์เนี่ยพกพาไปเนี่ย สองจุดห้า ผมว่ามันกลางๆฮะไม่ได้หนักไปไม่ได้เบาไป แต่ก็ต้องใช้งานแบบเต็มที่ได้อีกด้วยฮะส่วนการเชื่อมต่อครบครันนะทั้ง Thunderbolt สี่ ฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type A ฮะสาย LAN Gigabit นะแล้วก็ Wi-Fi หก อี นั่นเอง รองรับการทำงานเล่นเกมออนไลน์ได้แบบเต็มที่ฮะแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ได้นานมากเหมือนกันนะหากคุณอยากเล่นเกมเนี่ยแนะนำให้เสียบสายชาร์จไปด้วย ซึ่งมันจะรีดพลังได้ออกมาแบบเต็มที่ฮะสรุปได้ง่ายฮะว่า MSI Crosshair สิบหก HX AI เนี่ยเหมาะสำหรับสาย Content Creative Creator ต่างๆฮะเหมาะสำหรับงาน เอ ไอ มากๆ เพราะว่ามี Intel Core Ultra เก้า นั่นเองฮะใครที่อยากใช้งานเล่นเกมก็สะดวกสบายฮะที่สำคัญนะมีปุ่ม Copilot มาสำหรับใช้งาน เอ ไอ สบายฮะปุ่มเดียวเอาอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูผลการ test โน้ตบุ๊กตัวนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเท่ๆ หล่อๆ แบบนี้ฮะ MSI Crosshair สิบหก HX AI หาช็อปกันได้แล้วที่ Advice ทุกสาขาหรือช็อปออนไลน์กันได้ฮะ ที่ advice dot co dot th นั่นเองฮะ และที่สำคัญขอฝากไว้ด้วย อย่าลืมกรอกโค้ดแอดมินฮะ ได้ส่วนลดอีกด้วยฮะ สุดท้ายนี้ฮะ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ลาไปก่อน สวัสดีครับ